The hiss burrowing in. I'm trapped in here.
พวกฮิว กำลังแทรกแซงเข้ามา ฉันติดอยู่ในนี้
They're taking over.
มันจะเข้ามายึดร่างฉันแล้ว
Fuck this shit.
ทำอะไรวะเนี่ย ว่าตัวเองทำไมครับเจสซี่ โอเคครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเจสซี่คนเดิม เพิ่มเติมคือ part นี้จะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผม ไปกันเลยครับ จัดระเบียบถ้วยกาแฟเหรอ ดีแลนมันอยู่ทำไมตรงนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม มีใครอยู่ไหมครับเอ่ย
This is nonsense. It stops now.
นี่มันไร้สามัญสาระชะมัด ต้องหยุดมันให้ได้แล้ว แต่เราตอนนี้ จัดระเบียบกาแฟตรงไหนอ่ะ
I'm done with this.
โอ้ ทางนี้ไม่ใช่ครับ นี่ไงครับจัดระเบียบกาแฟ เก็บ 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 แล้วก็ เก็บยาสุดท้ายครับผม เอาโอเค เสร็จแล้วครับ
I need to get to Trench's office.
ฉันต้องไปที่สำนักงาน เอาไงดีครับ ไปสำนักงานเหรอ
I'm not doing this anymore.
โอ้โห จะไปเที่ยวกาแฟกันช่างมันเถอะครับ อ่ะ ไปเลย
I'm not your servant.
ฉันไม่ใช่คนของคุณ นี่ไงครับ ส่งจดหมายของผู้อำนวยการไปที่สำนักงานของเขา
I will fight this.
ฉันจะสู้กับเรื่องนี้
I will find a way to push them out.
ฉันจะ หาวิธีผลักดันให้พวกมันออกไป
Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับ
I knew I'd chosen
อะไร
I need my gun.
คุณเป็นหนอนผ่านกาลเวลา เพลงฮันเตอร์ จะทำให้คุณ
I know what I must do.
ฉัน รู้ว่าคุณต้องทำอะไร จุดเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้น
Start at the beginning. I should have seen it earlier.
ฉันควรจะได้เห็นมันก่อนหน้านี้
This is my mess to clean up.
นี่คือ ระเบียบของฉันในการชำระ ล้าง
My fight.
ศึกของฉัน
No one else's.
ไม่มีอะไรอีกแล้ว
I am
ฉันเป็นผู้อำนวยการ
the director.
สวัสดี นี่คือดรแคสเปอร์ ดาร์ลิง ผมมีข้อความลับถึงผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมกลาง ผมมีข่าวช่างน่าเศร้า เฮนรอนจากไปแล้ว แต่นั่นไม่ใช่แหล่ง มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา คุณเข้าใจไหม คุณต้องไปที่สำนักงานของผม ตอนจบ มันจะถูกเปิดเผยเอง เอ้า ค้นหาสำนักงานของดาริง ไปครับ เหมือนจะต้องตรงไปเนาะ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย ซึบ เลี้ยวขวา น่าจะต้องเลี้ยวซ้ายอีกที ใช่ครับ เราอยู่ตรงนี้แล้ว สำนักงานอยู่ตรงไหน เปิด มีอะไรไหมในนี้ ไม่มีครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ใจเย็นนะครับ ใจเย็น ไอสำนักงานของดาริงอยู่ตรงไหนอ่ะ อ้า นี่ไง เปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟ
Gone.
คุณจากไปแล้วตาย
Dead. I can't
ฉันไม่ รู้สึกถึงคุณอีกแล้ว
feel you. I can't. This is what Dylan wanted all along.
ฉันทำไม่ ได้นี่คือสิ่งที่แดนต้องการมาตลอด
But there's something I can feel it, but I don't know what.
แต่มีบาง อย่างที่สัมผัสได้ แ ต่ฉันไม่ ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
The motel is a place.
โมเตลเป็นสถานที่แห่งมวลพลัง
Grow
จะสว่างขึ้น
brighter around one constant.
พวกมันยังคงหมุนรอบๆ
They revolve. Hedron is dead.
เฮลลอนตายแล้ว
You're alive
แต่คุณยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ในตัวของฉันเอง
Maybe Hedron put you in our heads when we met her.
บางทีเฮดลอน อาจสำนึกถึงเรา
Maybe you were always there.
บางทีคุณ อาจจะอยู่ที่นั่นเสมอ
And she was just trying to teach me how to trigger you.
และ เธอแค่พยายาม สอนให้ฉันรู้ วิธีเรียกหา
Maybe I'll never understand.
บางทีฉันอาจไม่มีวัน
Maybe I don't need to.
บางทีฉันไม่จำเป็น
Trench was the first to be corrupted by the Hiss.
ฉันเป็นคน แรกที่ได้รับความเสียหายจากพวกฮิว
Slowly, over the years.
อย่างช้าๆในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่าน มา
His need for control only made it worse.
ความต้องการของเขาสำหรับการควบคุม
It was Trench who took the projector to the Nostalgia Department.
เทรนนำโปรเจ กต์ ไปที่แผนที่
He opened the door to the Hiss.
เขา เปิดประตูสู่พวกฮิว
Just like that. With Hedron dead, the Hiss tried to corrupt me too.
เมื่อเฮรอน ตายแล้วพวกฮิวก็พยายามทำร้ายฉันเช่นเดียวกัน
But I'm stronger than them.
แต่ฉันแข็งแกร่งกว่าพวกมัน
We're stronger.
เราแข็งแกร่ง
They're waiting.
พวกมันกำลังรออยู่
They'll try to stop us.
พวกมันพยายามที่จะหยุดเรา อ่า ปิดเครื่องฉายสไลด์ คณะกรรมการ ไปเลยครับ
My sister had this dream.
พี่สาวของฉัน เขามีความฝัน
A bad dream.
เป็นฝันที่แย่
And the whole world was dreaming with her.
และคนและ โลก ที่ฝันไปพร้อมกับเธอ
Dylan?
ดีแลนเหรอ
She convinced herself that she was awake.
เธอ มั่นใจว่าตัวเองยังคงตื่นอยู่
She's always been stubborn.
เธอมักจะดื้อรั้นอยู่เสมอ
I knew I had to end her dream.
ฉันรู้ว่าฉันต้องหยุดความฝันของเธอได้แล้ว
I had to wake her up.
ฉันต้องปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมา
I had to rip down the poster she kept staring.
ฉันต้องฉีกโปรเจคเตอร์ที่เธอจ้องมอง เอา เวรกรรม ทำไมแตกอ่ะยืนแค่ข้างล่างก็เฉยเองนะ ยืนแค่ข้างล่างก็แตกแล้วเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไป
My sister had this dream.
พี่สาวของฉันเขามีความฝัน เป็นฝันที่แย่
Bad dream. And the whole world was dreaming with
แต่คนทั้งโลกก็พร้อม ฝันไปกับเธอด้วย
Dylan?
ดีแลนเหรอ
She convinced herself that she was awake.
เธอ มั่นใจว่าตัวเองยังเพลินตื่นอยู่
She's always been stubborn.
เธอมักจะดิ้น รนอยู่เสมอ
I knew I had to end her dream.
ฉันรู้ว่าฉันต้องหยุดความฝันของเธอได้แล้ว
I had to wake her up.
ฉันต้องปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมา
I had to rip down
ฉันต้องฉีกโปรเจคเตอร์ที่เธอมองจ้องมองอยู่
the poster she'd been staring at. Cut off her eyelids
ฉันเปลือกตา เธอ
in order to see,
เพื่อให้เธอได้มองเห็น
to save.
เพื่อช่วยตัวเธอเอง คุณเป็นหนอนผ่านกาลเวลา เพลง Thunder จะทำให้คุณเพี้ยน ความสุขกำลังมา ไข่มุกสีขาวแต่สีเหลืองและสีแดงในดวงตา
I know he's still there somewhere.
ฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง
Locked inside.
ถูกขังอยู่ในนั้น
I know, because that's how it was for me.
ฉันรู้ เพราะมันเป็นแบบนั้นสำหรับฉันเอง โอ้โห นี่ครับ ต้องไปข้างหน้า ไปได้อยู่แล้วล่ะครับ ต่อไปที่เรายังมีหอเหินเดินฟ้าอากาศ ดูครับนี่ อ้าว มีตัวอยู่ข้างล่างด้วย เล่นบนนี้ดีกว่าครับ บนนี้ทางจะได้ง่ายด้วย โอเคครับ ปืนนี้แหละ สุดยอดปืน นี่อุ้ยแรง ขนาดเลเวลสามสิบวะเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เฮ้ย เลเวลสามสิบจริงปะ เลเวลสามสิบจริงไหมครับ เลเวลสามสิบจริงไหมครับ มา ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง เฮ้ย มันจะชิวเกินไปแล้ว นี่แน่ เอาไปกิน เอาไปกิน อุ้ยมาอีกตัวหนึ่งเหรอ นี่แน่ ไหนครับ ไหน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 อ่า นี่ไง ไอ้แน่ เฮ้ย ตัวฮิว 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 แตกครับ อุ้ย ฮิวแตกเลยอ่ะ นี่แน่ เอาไปกิน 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 นี่แน่ เล็งครับเล็งเล็งเล็ง อยู่ไหนวะ โอ้ โอเค เอาไป จบพอดีครับ นี่แหละ ไอ เจอพลังพลังพลังเคลื่อนเคลื่อนย้ายสิ่งของเคลื่อนย้ายสิ่งของ ยัง ยังอีก หมดแล้วหรือยังครับเอายังไม่หมดอีกเหรอ นี่แน่ เอามันยังมาอีกครับโอ้โหมากันไม่หยุดจริงอ่ะเยอะจริงอ่ะ รอบนี้เยอะจริงครับ นี่แน่ เอ้ยระเบิดเหรออุ้ย ขว้างไม่ทันครับขว้างกลับไม่ทัน เออ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะ ผมมีวิธีสู้กับมันอยู่ครับ จัดการลูกน้องมันก่อนมันเกะกะครับลูกน้อง นี่แน่ เอาไปกินอุ้ยแรงนะเลยโดนของตัวเองเป็นไงแรงไหมจ๊ะ แรงไหมจ๊ะ แรงไหมจ๊ะนี่แน่ หมดแล้วหรือยัง ไอ้แน่ หมดแล้วครับ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่นะ ถือว่าเราสู้ได้อยู่ครับ ไป เชี่ยเชี่ย เฮ้ยอ่ะเอา นี่แน่ นี่แน่ในตัวนั้นจะเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ขอชาร์จก่อน ชาร์จก่อน อุ้ย เอาไปกิน ยังยังไม่หมดอีก ยังไม่หมดอีกเหรอ หมดหรือยังจ้าหมดหรือยัง มีตัวข้างล่างครับ นี่แน่ เอ้ยโอ้ยเจ็บ เกือบแตกเวรกรรม มาเอ้ยเกือบแตกเลยครับขอกลับไปเอาเลือดก่อน มีเลือดไว้เยอะมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ มันช่วยเราได้เยอะเพราะเราค่อนข้างที่จะบางด้วย โอเค ไอตัวนั้นอยู่ตรงนั้นเหรอ นี่แน่ นี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ พี่บอกแล้วชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับพี่เข้าใจปะ ไปครับ อ้าวโอ้ยเป็นตัวพวกนี้เหรอ ผมไม่ค่อยชอบครับเพราะว่ามัน นี่แน่ มันระเบิดตัวเองได้เนาะ ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญ พอสมควรครับ ไหนอ่ะโอ้ย เจ็บหลัง มาจากไหนอ่ะหลังเนี่ย เอาไปกินโอ้ยตกใจครับตกใจตกใจตกใจ บ้าเอ้ย เอา นี่แน่ น่าจะอยู่ตรงนู้นอีกนะครับ ผมคิดว่าครับผมคิดว่าผมคิดว่านะ นี่ไงครับ ไปเลย ขึ้นบนนี้ครับอยู่ที่สูงไว้เป็นอันปลอดภัยกว่า เพราะว่าที่สูงมันเล็งได้ง่ายครับผมชอบนะในการยิงที่สูง เล็งง่ายด้วย นี่แน่เป็นไงเป็นไงบอกได้คำเดียวว่านัดเดียวแตกอะเอา ปืนผมตอนนี้อัปเกรดมาดีนะครับ อัปเกรดมาดีด้วยนะ ไหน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  เฮ้ยอุ้ยเกือบแตกไม่ บ้าเอ้ย ไหนวะ ซ้าย ขวาไหน มันต้องมีคลื่นพลังงานแทรกแซงอยู่แถวแถวนี้ครับ บ้าเอ้ย เออไม่โดนอะไรเลยครับ โอ้ยเวรกรรม มันทำมาหาเราเรื่อยๆแล้วครับผมรู้สึกได้ลางสังหรณ์ผมบอกอะ เพราะฉะนั้น เอาปืนกูไปกิน นี่แน่โอ้ยยังไม่โดนอีกเหรอ นี่แหละครับโอ้ยโดนอยู่ เอาไปกินเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบอกแล้วชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับพี่ นี่แน่ เอากินเอาไปกิน เอาไปกิน นี่แน่ อีกตัวหนึ่งครับ โอ้โหเยอะจริงเยอะจริงรอบนี้เยอะจริง เยอะจริงครับไอตัวลอยได้ครับ โอเคล่วง ล่วง เราต้องจัดการตัวลอยได้ก่อนครับเพราะว่าไอตัวนี้มันจะจัดการเราได้เนาะ นี่แน่ล่วงหนึ่ง นี่แน่โอ้โหผมเล็งค่อนข้างแม่นแล้วครับตอนเนี้ย เอาไปกิน เอาไปกินอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง มีตัวลอยได้ครับ เอาไปกินสิมาถึงจะแห่กันมาก็สู้ผมไม่ได้หรอกครับตราบใดที่ผมยังมีพลังนี้อยู่ เพราะว่าผมเองก็เอาเรื่องอะ ง่ายๆก็คือโหดเอาเรื่องอะครับ ดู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  โอ้ย เอาไปกินก่อนครับไอ้ตัวเนี้ยนี่เนี่ย เพราะว่าถึงจะเราจริงมันไปก็ไร้ประโยชน์ครับ เวรกรรมเอ้ย พวกมาดิ โอ้ เออ ร่วงยังร่วงแล้ว มีโผล่มาข้างล่างอีกครับ เอาไปกิน มีข้างบนตัวหนึ่งครับ นี่แน่แตกไหม น่าจะมีตัวอยู่ข้างล่างนะครับผมรู้สึกได้ลางสังหรณ์ผมบอกมา ลางสังหรณ์บอกมาอุ้ยเกือบแตกอะเอาแตกเลยเป็นไงล่ะ นี่แน่ เออ เออ เอาไปกินโอ้ แรงมากเลยครับตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผมค่อนข้างที่จะแรงครับ เอาไปกิน พลัง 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 ไหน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 ยังยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอเหลือตัวข้างล่างครับ นี่แน่ โอ้ยเจ็บโคตรเจ็บเลยเวรกรรมนี่ครับแต่ว่าเลือดเรามีให้เก็บเยอะแยะ เลือดผมมีให้เก็บเยอะนะ นี่แน่ นี่โอ้ย เอาไปกินเออโอ้ยแรงมากนะ แรงไหมแรงไหมยิงทะลุเกาะครับทะลุเกาะ เป็นปืนเจาะเกาะครับเพราะว่ามันจะแรงมากเลย เอาไปกิน หมดแล้วครับเพราะว่าเสียงมันเงียบเนาะเสียงเงียบก็แปลว่าหมดแล้ว น่าจะต้องเดินทางต่อไป ฝั่งนู้นนะครับนู่นอะ เราต้องไปช่วยดีแลนเนาะ ไปครับ เชื่อเชื่อเนี่ย ไป อืม ลงก่อนครับแล้วก็ขึ้นใหม่ อืม ไป โอเค ถือว่าได้อยู่นะครับในการเดินทางของเราตอนเนี้ย ดีแลนอยู่ข้างบนครับดีแลนอยู่ข้างบนแล้ว ดีแลนพี่มาช่วยแล้ว ไข่แตกความจริงปรากฏจากคุณ คุณได้อยู่บ้านแล้วคุณทำให้เรานึกถึงบ้าน คุณได้พาเจ้านายของคุณพาไปพร้อมกับเจ้านายของคุณเอง งง
Dylan's in a coma.
ดีแลนอยู่ในอาการโคม่า
I don't know if there's anything of him left in there.
ฉันไม่รู้ว่า เขาเหลืออะไรอยู่นั้นหรือเปล่า
If he'll ever find his
ถ้าเขาจะหาทางกลับได้
The portal's been closed,
ประตูถูกปิด
but the Hiss is still in the oldest house.
แต่พวกฮิวยังอยู่ในโอ ริสเฮาส์
And the lockdown can't be lifted as long as any trace of it remains.
แล้วก็ ยกเลิกการล็อกดาวน์ไม่ ได้ถ้ายังเกิดมีร่องรอยอยู่
I'm working on a solution with my management team, but there is still a long road ahead.
ฉันกำลังเร่งแก้ปัญหา ร่วมกับฝ่ายทีมบริหารแต่หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล
I'm the director of the Federal Bureau of Control.
ฉันเป็นผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมกลางแห่งสหรัฐ
We're in this together.
เราอยู่ในนี้ด้วยกัน
You
คุณ
and I.
กับฉัน